ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมา ดูพลังงานความรักของคุณกันนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ เป็นคลิป random นะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่า พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะ มาดูพลังงานของคุณก่อน คุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตเหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ พูดได้หลายภาษานะบางคนเนี่ยโอ้พลังงานของคุณนี่พร้อมที่จะแบบ มีความรักพร้อมที่จะมีครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนอบอุ่นใจดี คุณเชื่อในเรื่องของรักแท้ คุณเชื่อในเรื่องของ ความรักที่คุณจะได้เจอคุณเชื่อว่าคุณจะได้เจอนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีเนาะ มีความเป็นผู้ให้ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้ ความรักของคุณมีคนอยากจะมางอคุณค่ะ นะสำหรับคลิปนี้นกว่า มีคนที่แบบอยากที่จะชนะใจคุณพิชิตใจคุณเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคือความสัมพันธ์นี้นกมองว่า อาจจะมีปัญหากันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ง่าย มีการน้อยใจกันเสียความรู้สึกกันไปไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คนคนนี้อยากกลับมาง้อคุณนะคะ เป็นพลังงานที่บางท่านบางคนใช้อารมณ์นะคะใช้อารมณ์ในการพูดจากันอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะแล้วก็เหมือนอยากมาง้อคุณอยากมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบน้อยใจ อาจจะทำงานเยอะนะคะต้องลุยงานไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะก็มองว่าคนคนนี้เขารักคุณนะแล้วก็ คุณทั้งคู่ยังรักกันนะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคุณทั้งคู่ยังรักกันแต่คุณอาจจะแบบรอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ คุณอยากได้ความชัดเจนแล้วนะคะคุณต้องการอะไรที่มันแบบจับต้องได้ คุณต้องการความสม่ำเสมอความชัดเจนนะคะความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาหน่อยสิ คุณสำคัญกับเขานะเขามองว่าคุณมีค่ามากๆเลยอะ เขาก็ไม่ได้อยากทะเลาะกับคุณนะคะหรือว่าถ้าทะเลาะกันไปมีประเด็นกันไปเขาอยากมาง้อคุณ คุณมีค่าเหลือเกิน คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆที่คุณควรจะได้รับอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้เขามองว่าคุณมีค่ามากๆในสายตาเขา แล้วก็เขาคิดถึงคุณ อยากกลับมาง้อคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ อยากมาหาคุณนะคะ ขึ้นไพ่6ถ้วยเนาะ รักต่างวัยได้ เป็นคนเก่าๆได้นะคะ เนี่ย คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาจริงๆนะคะ ไม่มีใครเลยที่จะแบบ มาทดแทนคุณได้นะคะ คุณเป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาปรารถนา เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วอะ แล้วเขาอยากเข้าหาคุณมากๆนะคะ ในตอนนี้ อยากที่จะชนะใจคุณ พิชิตใจคุณให้ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ เขาตื่นรู้เรื่องของคุณ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอย่างมากมาย บางท่านบางคนเขาส่องคุณด้วยนะ เนี่ยอยากมาเจอ ถ้าเป็นคนเก่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ ดูนิ่งนะคะ คนคนนี้จริงๆในใจคือมีแต่เรื่องของคุณเต็มไปหมด ดูนิ่งเงียบ ดูเก็บอาการ ดูไม่แสดงออกนะคะ แต่จริงๆคืออยากเจอคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ เขารักคุณจริงๆแหละ ขอดูซิว่าเขาจะทำยังไงนะคะ เขากลัวว่าคุณจะมีคนเข้าหา มีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วอะ เขาอยากกลับมาพยายามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเขาทำอะไรผิดพลาดไป เขายังอยากที่จะมีคุณ ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะมามอบความรักให้กับคุณ เป็นคนไกลได้นะ คนคนนี้ เนี่ย เขาอยากได้รับการให้อภัยจากคุณนะคะ เนี่ยอยากมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ อยากปลุกให้ความสัมพันธ์นี้มันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะนะ การกลับมาของเขาเนาะ เหมือนอยากกลับมาเคลียร์ใจนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่า แล้วจะเป็นยังไงคะความสัมพันธ์นี้ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะคะทุกคน ก็มองว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองแหละเพื่อคุณนะคะ เนี่ยถ้าเกิดเขาทำให้คุณเสียใจผิดหวังอะไร ที่ผ่านมา เขารู้แล้วการกลับมามันไม่ได้ง่ายสำหรับเขานะคะ คุณก็มีกำแพง คุณก็มีการปกป้องตัวเองเหมือนกันนะ แต่เขาอะโหยหาคุณ ปรารถนาคุณมากๆ เขาขาดคุณไม่ได้ไง เขาก็เลยจะกลับมานะคะ รู้สึกผิดแล้ว รู้สึกเสียใจที่ ทำอะไรผิดพลาดไปนะคะสองถ้วยรักคุณอยากกลับมาง้อคุณ เขาจะมาตามคุณนะคะ พลังงานไพ่5เหรียญ เขาจะมาตามคุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขา ไพ่สรุปเป็นยังไงคะ เขาน่าจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็อยู่กับตัวเองได้แล้วอะการติดต่อสื่อสาร คนคนนี้จะติดต่อคุณมากำลังจะเข้าหาคุณนะคะ เป็นคนเก่าคนเดิม คนที่เคยห่างหายกันไป เขาจะกลับมา บางทีคุณอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่า เอ๊ะ เขาจะกลับมา คือเขาอาจจะกลับมาเร็วกว่าที่คุณคิดนะคะ เขากลับมาในวันที่คุณนิ่งแล้ว คุณมีความสุขกับ ชีวิตของตัวเองอย่างมากมายนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณดู สวยงามมากๆ คุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง คุณเติมเต็มให้กับตัวเองได้อะไรเงี้ย แต่เขากลับ คิดถึงคุณมากนะ ก็เลยต้องกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ ให้สรุปก็คือคนคนนี้จะกลับมาง้อคุณเห็นไหมคะ คนที่แบบทะเลาะกันไป มีประเด็นกันไป หรือห่างกันไป เขาจะกลับมาง้อคุณนะ เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ10ถ้วยเขาคิดถึงคุณนะ คนที่ดูแบบมีฟอร์ม มีอีโก้ คนคนนี้นะคะ เป็นชาวต่างชาติได้เจ้าของธุรกิจพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เขาอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณนะ นกว่ามีโอกาสที่คุณจะให้อภัยเขานะ เพราะว่าคุณยังรักเขาอยู่เหมือนกัน Tower 4ไม้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาพิสูจน์ตัวเอง เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ คุณก็ยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเนาะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้นกขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ